มามา เบรกครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับ โอ้ มามามา มา โอ้ สดเลยครับคำนี้ มา เสือน้อยครับ เดี๋ยวเตรียมถ้วยสิเบิดเลยครับนี่ โอ้ นี่เขาเรียกว่าอาหารสิงโตครับ โอ้ คำเนี่ย ไงครับ โอ้ เจียเบิดเลย